เคล็ดลับการเรียนรู้พระสมเด็จ การเรียนรู้พระสมเด็จคุณจะต้องเข้าใจ ในหลักของการเรียนรู้ก่อน เช่น 1 แม่พิมพ์ การเรียนรู้แม่พิมพ์ทำไมเซียนพระถึงสอนให้เราดูแม่พิมพ์ ผมถามคุณว่าแม่พิมพ์ของพระสมเด็จ สามารถทำปลอมเลียนแบบได้หรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าได้ คุณจะเรียนรู้ตรงนี้เพื่ออะไร 2. การเรียนรู้เนื้อหามวลสาร การเรียนรู้มวลสารทำให้เรารู้โครงสร้างของพระทำให้เราเข้าใจว่าพระสมเด็จแท้เนี่ยจะต้องมีมวลสารในลักษณะเป็นเนื้อแบบนี้ เป็นผงแบบนี้ เป็น มวลสารแบบนี้ ซึ่งผมถามคุณอีกว่า เนื้อหามวลสารตรงนี้คนที่เรียนรู้มาก่อนเรา เขาก็สามารถที่จะทำปลอมเลียนแบบได้ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้การเรียนรู้ ผมจะให้ทุกคน ฟังตรงนี้นะครับ เคล็ดลับที่3นะครับ คือการเรียนรู้เนื้อหาธรรมชาติความเก่าของพระ เคล็ดลับตรงนี้ มันเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าผิวธรรมชาติความเก่าของพระ สมเด็จเนี่ยของปลอมไม่สามารถที่จะทำ ผิวธรรมชาติความเก่าเลียนแบบได้เลย เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ คือจุดสำคัญที่ทุกคนจะต้อง ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจเสียก่อน อย่างพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธาน ขึ้นกุฝั่งวัดใหม่อมตรสกุเจดีย์ใหญ่ พระองค์นี้เป็น พระที่อยู่ในความครอบครองของเซียนรุ่นเก่า และ ถูกล้างนะครับ ถูกล้างทำความสะอาดผิวออกมาเพื่อลอกเอาคราบกุออก เพื่อจะ แปรสภาพให้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็คือการล้างพระเนี่ยล้างออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อหาของเขามีลักษณะเป็นโครงสร้างแบบนี้ ผิว ธรรมชาติ เนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงนะครับ ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าพิมพ์ ที่มีลักษณะ แบบนี้นะครับ เนื้อหาที่มีลักษณะแบบนี้แล้วก็ผิวธรรมชาติความเก่าที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยของปลอมสามารถทำได้ไหมองค์นี้ทุกคนจะต้องพิจารณาแบบนี้นะครับว่าของปลอมสามารถทำได้ไหมตรงจุดไหนที่ของปลอมทำได้พิมพ์ถามว่าพิมพ์เนี่ยถ้าเป็นแม่พิมพ์ ของปลอมสามารถทำได้ ทีนี้เราก็ดูเนื้อหา กับธรรมชาติความเก่าของเขาไปด้วยกันนะครับ วิธีการดูพระเนี่ยเราจะต้องดูเป็นขั้นตอนนะครับ เราไล่ เรียงลำดับ ความสำคัญของพระสมเด็จไปทีละจุดเลย1ไล่ที่พิมพ์นะครับ2ไล่ที่เนื้อหา3ไล่ที่ผิวธรรมชาติความเก่าตรงจุดไหนที่จะเป็นตัว บ่งบอกให้เรารู้ว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ แท้ทันสมเด็จโตสร้างนะครับเคล็ดลับของผมเนี่ยผมก็จะ ฝึกสอนให้ทุกคนเนี่ยดูที่ผิวของพระนะครับผิวของพระเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ทุกคนดูนะครับว่าผิวแบบนี้เนี่ย ของปลอมสามารถทำเลียนแบบได้หรือไม่ ทีนี้เรามาเรียนรู้ที่ผิวธรรมชาติความเก่าของพระกันนะครับเราจะให้ทุกคนดู ผิวธรรมชาติความเก่าของพระจากด้านหน้าก่อนทีนี้การเรียนรู้เนี่ยทุกคนจะต้องดู เป็นขั้นตอนหรือดูเป็นลักษณะเป็นจุด เริ่มที่1นาฬิกานะครับวนมาทางด้าน เลข1แล้วมาวนมาทางเลข2นาฬิกา3นาฬิกา4นาฬิกา5นาฬิกา6นาฬิกา7 8 9 10 11 12พยายามดูพระแบบ <coughs> หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยไล่พระได้ไปทีละ step ทีละ step นะครับเริ่มจากจุดที่1นะครับตรงจุดด้านบนเนี่ยเราพยายามเรียนรู้ที่เส้นซุ้มไล่พระเกศไล่พระพักลงมานะครับไล่มากินมาทางด้านนี้นะครับศึกษาทีนี้ การศึกษาใหม่ๆเนี่ยคุณจะต้องวนในลักษณะแบบนี้ไปก่อนแต่ถ้าคุณดูพระเป็นหรือว่าชำนาญแล้วเนี่ย คุณจะดูในลักษณะแบบไหนก็ได้จะทวนเข็มนาฬิกาก็ได้จะตามเข็มนาฬิกาหรือว่าอะไรก็ได้จะดูที่12นาฬิกาหรือว่าที่6นาฬิกา ก่อนก็ได้ดูที่9นาฬิกาก็ได้ดูที่3นาฬิกาก็ได้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็น จุดที่ทุกคนสามารถทำได้แต่ ถ้าทุกคนที่ยังไม่มีพื้นฐานหรือว่าเริ่มเข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆก็พยายามเริ่มไล่ตามเลขนาฬิกาให้เข้าใจก่อนนะครับทีนี้หลักการดูพระเนี่ยเราก็ใช้กล้อง 10x เนี่ยในการตรวจเห็นไหม เราไล่พระให้ เป็น ตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าธรรมชาติพวกนี้พิมพ์ทรงเนื้อหา มวลสารรายละเอียดต่างๆของปลอมสามารถที่จะ ทำเลียนแบบได้หรือไม่นะครับการเรียนรู้พระเนี่ยมวลสารเนี่ย จุดสำคัญที่สุดเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับรู้ว่ามวลสารมีชนิดไหนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าพระเนี่ยสร้าง ต่างวาระกันพระไม่ได้สร้างครั้งเดียวแล้วจบนะครับเพราะนั้นมวลสารเนี่ยมันแค่เป็น รายละเอียดหรือว่าองค์ประกอบย่อยๆเท่านั้นเององค์ประกอบหลักๆของพระนะครับอยู่ที่ผิวของพระธรรมชาติความเก่าแล้วก็การแปรสภาพของปูนนะครับปูนในที่นี้ผมจะเรียกว่าปูนเก่าหรือว่าปูนที่มีลักษณะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นลักษณะในการเปลี่ยนแปลงที่มีความแข็ง มากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเก่ามากยิ่งมีความแข็งยิ่งเก่ามากยิ่งมีความหนึบนุ่มยิ่งเก่ามากยิ่งมีความแกร่งนะครับทีนี้เราก็ต้องไล่ลักษณะโครงสร้างของพระแท้ให้เป็นนะครับของปลอมเนี่ยเขาไม่สามารถทำผิวแก่ง ในลักษณะแบบนี้ได้ผิวแก่งดูยังไงนะครับผิวแก่งเนี่ยเวลาเราดูพระนะครับเราพยายามดูที่ผิวกับเนื้อของพระให้เข้าใจก่อนอย่างที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ลำตัวพระ เราจะเห็นผิวที่มีลักษณะ มันใสอยู่บางจุดเห็นไหม แล้วก็จะมีผิวที่เป็นคราบเหมือนเป็นแผ่น ขาวๆนะครับที่เขาเรียกว่าฝ้าตะกันปูนหรือว่าผิวหรือว่าเรียกว่าเปลือกผิวนะครับเราเวลาเรียนรู้เนี่ยเราต้องแยกพระออกมาเป็นสองลักษณะคือผิว เนื้อผิวกับเนื้อเนี่ยต่างกันนะครับผิวก็คืออยู่ที่จะมีลักษณะอยู่บนเนื้อของพระนะครับ ส่วนเนื้อพระเนี่ยจะอยู่ใต้ผิวเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระสมเด็จเนี่ยเราต้องแยกดูเนื้อกับดูผิวให้เป็นก่อนนะครับถ้าทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนี่ยการเรียนรู้มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ยากแล้วนะครับ พยายามไล่ความรู้ของเราให้เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงจุดไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นที่วิธีการเรียนรู้ เบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ ผิวด้านหลังของ พระสมเด็จ ส่วนใหญ่ด้านหลังจะไม่มีรายละเอียดอะไรให้เราเรียนรู้เลย แต่ จุดที่ทุกท่านจะต้องเรียนรู้ก็คือ ผิวด้านหลังเป็นจุดในการสังเกตธรรมชาติความเก่าของพระ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ง่าย ถ้าเราดูด้านหน้าแล้วยังไม่ชัดเจนให้พลิกกลับมาดูด้านหลัง เราดูว่า เนื้อหาธรรมชาติความเก่าของพระจากด้านหลังมีลักษณะเป็นธรรมชาติอย่างไร นะครับมีความเก่าอย่างไร มีรายละเอียดมีมุมมองมีวิธีการดู ในลักษณะที่ถูกต้องอย่างไร นะครับผิวของพระมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงมีรอยยุบมี บ่อน้ำตามี รอยแยกรอยแตกรอย ผิวต่างๆที่เกิดจากธรรมชาตินะครับเราเรียนรู้หาธรรมชาติความเก่าในลักษณะแบบนี้ถ้าพระที่มีลักษณะ ตามที่ผมกล่าวมา ในเบื้องต้นถ้าเจอในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่า เป็นพระที่เก่า พิจารณาง่ายนะครับ ทีนี้เรามาศึกษาจาก ด้านหลังของพระ ผ่านกล้อง 10x ดูนะครับ เราก็ดูธรรมชาติดูรายละเอียดของเขา เท่าที่เราจะ ศึกษาแล้วก็ดูได้นะครับ เราดูรอยปาดรอยตัด แล้วก็เห็นคราบที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแห้งๆพวกนี้ปรากฏอยู่ คราบพวกนี้เกิดจากน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่มีการเสื่อมสภาพ หรือมีการเกิด หรือมีการคายคราบน้ำปูนของเขาออกมานะครับ เราจะเห็นรอยจ้ำเนื้อใสๆตรงนี้ปรากฏอยู่ นั่นหมายความว่าพระองค์นี้มีอายุความเก่า ถึงเกิน100 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเนื้อในก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อฝ้ามนะครับ เป็นเหมือนกับเนื้อปูนที่มีเม็ดปูนเล็กๆเนี่ยอยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีการแปรสภาพนะครับ การแตกลานเนี่ย จะต้องเป็นลักษณะการแตกแบบรอยตื้นๆนะครับ ปรากฏอยู่ให้เราเห็นรอยยุบรอยแยกเห็นเนื้อหามวลสารนะครับ เราก็จะเข้าใจ ขอบด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ขอบพระเนี่ยเราเรียนรู้จากรอยตัดรอยแยก แต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยมันจะไม่มี การตัดหรือว่ารอยแยกหรือว่าการยุบตัวของมวลสารในลักษณะแบบนี้ปรากฏให้เราเห็น อันนี้ก็คือมวลสารของพระนะครับ ซึ่งการศึกษาเรียนรู้ขอบข้างเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจต้องอ่าน ขอบข้างให้ออกนะครับ ความเก่าของพระหรือว่าความเก่าของขอบข้างเนี่ยเขาจะมีการแยกตัวหรือว่าการเซตตัว หรือว่าการหดตัวปรากฏให้เรา เห็นอย่างชัดเจนนะครับเนี่ยรอยหดตัวเนี่ยปรากฏให้เราเห็นชัดเจนมาก ตรงนี้เห็นมวลสาร เห็นรายละเอียดต่างๆ อันนี้คือการ กด หรือว่าการ ตัดพระเนี่ยเราจะต้อง มองทุกจุดเลย พระเห็นไหมฮะ พระสมเด็จแท้เนี่ยเขาจะทำ ขอบมีความหนาไม่เท่ากัน ด้านนี้จะหนากว่าด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะบาง ด้านนี้จะหนาเพื่ออะไร เพื่อมีผลในการยกพระออกจากแม่พิมพ์แล้ว แม่พิมพ์ไม่กินเนื้อพระ ทำให้พระเสียหายนะครับ ตรงนี้ยุบทีนี้เรามาดู ขอบด้านบนเห็นไหมตรงนี้เขาก็จะมีลักษณะ บางกว่าด้านนี้ เห็นไหมพยายามดู อันนี้เป็นเฉพาะเอกลักษณ์ของเขานะครับ เห็นไหมตรงนี้บางกว่า ด้านนี้หนากว่าด้านนี้ มันจะเป็นลักษณะมุมทะแยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ ถ้าทุกคนเจอ หรือว่ามีพระพิมพ์แบบนี้อยู่ก็พยายามสังเกตดูนะครับ หลายๆอย่าง ประกอบกัน มันจะทำให้เราเนี่ยศึกษาพระได้ง่าย และเนื้อของเขานะครับ จะมีลักษณะเป็น เหมือนกับปูนที่มี ความหนึบนุ่มปรากฏให้เราเห็น เห็นไหมครับ อันนี้คือจุดเคล็ดลับการเรียนรู้ที่ง่ายนะครับแต่ยากสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับเพราะว่า แค่ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนเยอะ งงนะครับ ขอดูจุดตายดีกว่าการเรียนรู้พระสมเด็จอย่าเรียนรู้จุดตายเลยครับเพราะว่าถ้าคุณรู้จุดตายมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณตาย แล้วก็เสียใจภายหลังนะครับเพราะนั้นพยายามเรียนรู้ศึกษาตามระบบขั้นตอน อยากเก่งพระสมเด็จเนี่ยคุณต้องดูพระในลักษณะแบบนี้ดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ยวน ไปเรื่อยๆนะครับฟังจน ให้มันขึ้นใจหรือว่าให้มันก้องอยู่ใน โสตประสาทของคุณนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มจับจุดได้นะครับพยายามดูนะครับว่าพระเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างพยายามจดจำอะไรบ้างพยายามเข้าใจอะไรบ้างพยายามสังเกตอะไรบ้าง ทุกอย่างคือการเรียนรู้การเริ่มต้นทั้งหมดเลยคนที่เก่ง แบบนี้ได้ก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้จากจุดที่ผมบอก ทั้งหมดนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเรียนรู้พระสมเด็จที่ทุกคนจะต้องเอาไปปรับใช้นะครับเอาตามความเหมาะสมของตัวเราเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ